Stand clear. Doors opening.
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยว Birmingham Frankfurt Christmas Market นะคะ เป็นตลาดคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษเลยค่ะ เขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าได้รวบรวมตลาดคริสต์มาสไม่ว่าจะมาจากประเทศฝรั่งเศส ออสเตรีย สวิตเซอร์แลนด์ หรือว่าประเทศโครเอเชียไว้ในที่เดียวกันค่ะ การเดินทางครั้งนี้นะคะ เราจะใช้ระยะเวลาเดินทางแค่ครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็แค่ต่อเดียวก็ถึงแล้วนะคะ และแล้วตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟเรียบร้อยแล้วค่ะ กำลังจะมุ่งหน้าสู่เมือง Birmingham ค่ะ แล้วเราก็เดินทางมาสู่เมือง Birmingham เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ จะเห็นได้เลยว่ามีตึกสูงๆอยู่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ เนื่องจาก Birmingham เป็นเมืองที่ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวเลยล่ะค่ะ และสถานีนี้นะคะก็คือสถานีที่มีชื่อว่า Birmingham New Street ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเป็นสถานีรถไฟที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็น Central Hub ของการรถไฟในประเทศอังกฤษเลยค่ะ ใหญ่มากๆเลยทีเดียวค่ะ คล้ายๆกับสนามบินเลย และนี่ก็คือจะเป็นบรรยากาศภายนอกสถานีรถไฟนะคะ และตอนนี้เราก็กำลังเดินทางมุ่งหน้าสู่ตลาด christmas market หรือว่า Birmingham Frankfurt Christmas Market ค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลยค่ะ จากบรรยากาศโดยรอบนะคะ จะเห็นว่าวันนี้คนเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าวันที่เรามาตรงกับวันเสาร์นะคะ เลยทำให้คนหนาแน่นเป็นพิเศษค่ะ บรรยากาศการตกแต่งแต่ละร้านนะคะ ก็จัดเต็มกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ โดยตลาด christmas market ที่ Birmingham แห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นตลาดคริสต์มาสที่ค่อนข้างใหญ่มากๆในอังกฤษเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเขารวบรวม christmas market ของยุโรปนะคะ ไม่ว่าจะมาจากประเทศฝรั่งเศส เยอรมัน ออสเตรีย หรือว่าสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ไว้ในที่เดียวเลยค่ะ แล้วก็แต่ละร้านก็จะมีธีมการตกแต่งที่แตกต่างกันออกไปค่ะ สำหรับเป้าหมายหลักอีกอย่างหนึ่งของการมาตลาด christmas market นะคะ ก็คือการพาลิเซียไปเล่นม้าหมุนใหญ่ๆ ที่เห็นด้านบนนั้นละค่ะ แต่ว่าวันนี้คนเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็คิวยาวมาก เด็กค่อนข้างที่จะเยอะทำให้อลิเซียก็อดเล่นเลยนะคะ สำหรับกิจกรรมหลักเมื่อมาตลาดคริสต์มาสนะคะ ที่ไม่ควรพลาดเลยนั่นก็คือการชิมอาหารเยอรมันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกหรือว่า pretzel นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ไม่ควรพลาดเลยนั่นก็คือการจิบไวน์อุ่นๆ หรือเรียกว่า Glühwein นั่นเองค่ะ สำหรับ christmas market ที่ Birmingham นะคะ จัดตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาเลยล่ะค่ะ เราก็เดินออกมาจากโซน christmas market เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ร้านที่เห็นอยู่ด้านหน้านะคะ จะเป็นร้านไฮตีเรานะคะ หรือว่าหม้อไฟนั่นเองค่ะ สำหรับร้านนี้นะคะ สาขาที่ Birmingham จะไม่มีบริการแบบเป็นบุฟเฟ่เหมือนอย่างที่เมืองไทยนะคะ จะเป็นแบบอาราคาสั่งเป็นจานๆเอาค่ะ เดินออกมาสักพักนะคะ เราก็จะมาเจอกับตลาดสด คล้ายๆตลาดสดในเมืองไทยนะคะ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นิดนึงค่ะ เพราะว่าการที่อยู่ที่อังกฤษนะคะ จะหาตลาดแบบนี้ค่อนข้างยากค่ะ ส่วนใหญ่เวลาไปซื้อของก็จะซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าราคาเนี่ยจะค่อนข้างถูกกว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตเยอะมาก อย่างต้นหอมต้นนี้นะคะ ต้นค่อนข้างใหญ่ค่ะ และราคาแค่ แปดสิบ พีเองค่ะ ถ้าซื้อที่ในซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะ ห้าสิบ พี แล้วก็ต้นก็จะเล็กกว่านี้เยอะ รวมถึงผลไม้ต่างๆนะคะ ก็จะมีหลากหลาย แล้วก็ไข่สดด้วยนะคะ ราคาก็ถูกมากๆเลยล่ะค่ะ เดินออกมาจากสถานีรถไฟแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะเจอกับไชน่าทาวน์ของเมือง Birmingham แล้วค่ะ ในระยะเวลาไม่นานนะคะ กับการสำรวจไชน่าทาวน์ค่ะ แล้วก็เข้ามาสู่ตัวเมืองนะคะ เป้าหมายหลักของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือการมาร้านมูจินั่นเองค่ะ สำหรับมูจิที่อังกฤษนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด สาขา หก สาขาจะอยู่ในลอนดอนค่ะ แล้วก็สาขานี้จะเป็นสาขานอกจากลอนดอนนะคะ นั่นก็คือที่ในตัว Birmingham นั่นเองค่ะ ร้านนี้นะคะจะมีทั้งหมด สอง ชั้นค่ะ แล้วก็ร้านก็จะพื้นที่หรือว่าขนาดของร้านไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ แต่ว่าก็มีของครบคล้ายๆกับที่เมืองไทยเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญราคาพอๆกับเมืองไทยแทบจะทุกชิ้นเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับมูจิที่อังกฤษนะคะ ถ้ามีบัตรนักศึกษาสามารถลดเพิ่มได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าลดแล้วเนี่ยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาเทียบแล้วก็จะถูกกว่าไทยนิดนึงนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศรอบๆร้านกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลา unbox สินค้าจากมูจิแล้วค่ะ ชิ้นแรกคือสบู่ค่ะ ตัวนี้ทำมาจาก vegetable oil ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะไม่มีฟองเยอะค่ะ ชิ้นที่สองก็คือสำลีนะคะ ใช้ดีมากๆเลยล่ะค่ะอันนี้ แล้วก็ตามมาด้วยชิ้นที่สามจะเป็นลูกกลิ้งดูดฝุ่นค่ะ พร้อมด้วย refill นะคะ สำหรับราคาสินค้านะคะ พอๆกับเมืองไทยแทบทุกชิ้นเลยล่ะค่ะ แล้วก็ตัวต่อมานะคะ จะเป็น cotton bud ค่ะ หัวค่อนข้างเล็กนะคะ ชอบมากๆเลยนะคะอันนี้ แล้วก็เป็น refill นะคะของ cotton bud แล้วก็แปรงสีฟันค่ะ สำหรับแปรงสีฟันอันนี้นะคะ ใช้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าหัวมันจะเล็กๆนะคะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนั่นก็คือร่มพับสองตอนค่ะ ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ